ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่รายงานผลการพัฒนางาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน วPA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของนางสาวบัวจันทร์ สอนสิริสุภัททิน ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ นางสาวบัวจันทร์ สอนสิริสุภัททิน จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สาขาการประถมศึกษา รับราชการเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ภาระการสอน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ระดับประถมศึกษา จำนวน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ระดับประถมศึกษา จำนวน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพ และผลการปฏิบัติงานตามตำแหน่ง 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำกำหนดการสอน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการศึกษาเพื่อวิเคราะห์ สังเคราะห์ แก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการอบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียนอยู่เสมอ 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการเยี่ยมบ้าน ให้คำปรึกษา แนะนำ และช่วยเหลือผู้เรียนตามความเหมาะสม ปฏิบัติงานวิชาการของสถานศึกษา และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย มีการประสานงาน ร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบและสม่ำเสมอ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำความรู้ที่ได้มาใช้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ของตนเองอยู่เสมอ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายในการพัฒนางานของข้าพเจ้า การพัฒนาทักษะความสามารถด้านการเขียนภาษาไทย โดยการใช้เทคนิคบันได 5 ขั้น โดยการศึกษาสภาพปัญหาจากการเรียนในรายวิชาภาษาไทยของผู้เรียนระดับประถมศึกษา พบปัญหาในการเขียนที่ไม่ถูกต้อง การเรียงคำผิดรูปประโยคตามหลักการใช้ภาษาไทย ซึ่งผู้เรียนยังขาดทักษะพื้นฐานในการเขียนภาษาไทย ส่งผลให้การจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย การดำเนินงาน ได้วิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเกี่ยวกับการเขียนภาษาไทยระดับประถมศึกษา ศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สาระความรู้พื้นฐาน รายวิชาภาษาไทย ศึกษาหลักการ แนวคิด ทฤษฎี การจัดการเรียนรู้ เครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน การพัฒนาสื่อที่เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการเขียนทางภาษาไทยของผู้เรียนระดับประถมศึกษา มีการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ สร้างเครื่องมือการวัดและประเมินผล มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครูที่สอนวิชาภาษาไทย เพื่อให้ได้ข้อเสนอแนะ แล้วนำไปสู่การปรับปรุง การจัดกิจกรรมเรียนรู้ตามขั้นตอนการพัฒนาทักษะความสามารถด้านการเขียนภาษาไทยสำหรับผู้เรียนระดับประถมศึกษา โดยการใช้เทคนิคบันได 5 ขั้น ผลการพัฒนาพบว่าการเขียนเรียงคำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ โดยใช้ทักษะเทคนิคบันได 5 ขั้น พบว่าผู้เรียนมีผลคะแนนการทดสอบก่อนเรียนอยู่ในเกณฑ์พอใช้ และหลังจากผู้เรียนได้เขียนภาษาไทยด้วยเทคนิคบันได 5 ขั้น พบว่าคะแนนทดสอบหลังเรียนของผู้เรียนเพิ่มมากขึ้น อยู่ในเกณฑ์ดีและดีมาก ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ